สมเถอะเนาะ
อีหยังสมเคียว
สุดซุ้มหมี่สม
ขัดส่วนหางเครื่องสมกูกับมึงสิบอกกุยตีหามึง แม่งลังละผู้ชายก็โหแท้
โอ้ย
มันก็เห็นคนพวกงามออกมาที
ผู้ใส่หุ้มอันตอมข้างนอมึงนี่เนาะ
เออ ไม่ยัง ยุใส่โทรศัพท์ตัวเนี่ย
เออ
จ้าค่ะงามอยู่แล้วค่ะคุณพี่จะเอาตาซ้ายเบิ้งกับตาขวาเบิ้ง อ่ะเอาเบิ้งให้มันสะใจซะ
เออ
เบิ้งให้มันดังใจพวกเจ้าซะ ขันมากหลายปะนั่น เฮ้ยเหตุงานสมือนี่ก็ย้อนอีเดียวนี่ล่ะ จ้าจ้าเอ้ย แล้วค่ะอุ้ยมึงคือหยาแต่คุณพี่จะจำดูหลาย ฮะเออใจ
ไฟใจละลายพะนะ
อุ้ยมือขึ้นคือบ่บอกจังสีเดียเนาะ กูยางจนขากูปั่นผมต้องกูบ่ได้จักไม่น่ะนะ เขียวเอ้ยเขียวโควิดมาถูกให้ถูกขาดใหญ่เอ้ย
ทุกผู้ใดกระทุกแต่ซุ่มนางอยู่นี่เขากระทุกคือกัน
ผู้ใดมาเอาถือบ่ค่ะเลขถือบ่ ฮะ สมลำหนาเนี่ยโตออกก็สื่อน่ะนะ ตะข่อยก็เหมือนตังพันสองคุณ ใหญ่เอ้ยถูกให้ถูกขาดจะเสียอีหยังกิน
เอา
เออ
อืม
โอ้ยคือหมาหอนเถอะ อีหามึงล่าสุดได้หมอหุงเข่ามึงนี่ได้เตาอีหามึง
เตาเป็นห้องกูได้มื่อนี่
เออเอาไป
ขอบคุณค่ะ
เออไปเปลี่ยน
สอดกูบ่นอนอย่ำใส่นี่นอ หาถ่ายรูปบ่
เออถ่ายรูป
ห้าหก โอ้ยนอนหดมอบก็มอบสัน ห้าหกเจ็ดแปด
ฮะ เอาอีหยังก็เอาเอาเงินมา เอามา อย่ามองหน้าฉันอย่างนี้สิ อย่านะฉันจะบอกเขาไล่ออกจากอบตแล้วนะ
สิพาเห็นหยังก่อนมือเนี่ย
อ้าวกูเห็นเขาขายของได้ขายของออนไลน์กูเห็นเขารวยรวยใหญ่กูเลยจะพาเฮ็ดสันแล้ว
อ้าวผู้ใดเดียวเนี่ย
เอ้าพิมพ์พริพายเนี่ยดิ
โอพิมพ์รีพายกับมาเนี่ยกูว่ามึงจะเป็นพิมพ์รีพายแต่ใหญ่
เอ อ เอามึงให้กูเป็นผู้ไหนสัน
เป็นอีนี่สักกำลังดัง
เป็นไผ่
ครูสิตากฎแห่งจักรวาล
วะ บ่ไหลฮะ
เอ้ยเอาเงินก่อน
ฮะเออค่ะคุณพี่จ้า ขอบคุณค่ะเอ้ยบ่เดี๋ยวเบื้องหน้าจักหน่อยได้เนาะ
ขอบคุณหลายๆครับโอ้ยเนาะ
เอาเจ้าเขาไปนั่งเนี่ยมันยังขออยากไอเหรียญอยู่ได้คือปฏิมาหุ้มขาหุ้มเลยซะ เชียวไอ้เชียว
เออ
เล่นสิผ้าขายของออนไลน์เสร็จแล้วเอากลางออกใหญ่
เออกลางแล้วนี่
เออ มึงเห็นปะเนี่ย
เอาอีหยังเนี่ย
โทรศัพท์ตัวอีหาเมือง
เอาโทรศัพท์ยี่ห้ออีหยังคือเครื่องไงท่านี่
ว้าย
ไอโฟนสิบสองมันบอ
อยู่ใส่ไอโฟนสิบสองบ่แม่นไอบ่แม่นไอโฟนสิบสอง
นี่ ยี่ห้อยังสั่น
ถอดสู้
อีหยังก่อ
ถอดสู้
โอ้ยเบาดีๆแน่
จ้า แบ่งเครื่องกันจ้า โอเคจ้า
ห้าสิบบาทในแบ่งคนละยี่สิบห้าบาทเด้อ
เออมามามา จ้าแบ่งเครื่องกันจ้าจ้า จ้าเออเดี๋ยวเอามาก่อนไปหาซิปอ่ะนะเอองูอยู่น้ำไผ่ของคุณนั่นละ เออ อุ้ยเลี้ยวง่ายมั้งนะเออเอออย่าดึงโอ้ยอย่าดึงไรถอนมือขึ้นคือประมาณผักแรมอ่ะนะ
เออ
เอาละเคียวเอาละอีหามึงเข่าเฟซบุ๊กก่อน
เออ เอาเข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 าจังไหนเนี่ย
อ้าวกูเช็ดให้เบิ้งครับ โอ้ย
ยังรู้กัน
สี อีหามึงหูดข้างไรจะสีคนหลุดออก
บ้านมึงผ่าตัดหมอไหนมา
เอาอย่าฟาวเข้าไม่กัน
เออเขาแล้วเขาแล้ว
เข้าไป เออดังจริงๆแล้ว
บ้านตัว
เฮ้ย ฮะ ว่าสมหมุนคือว่าสิมีโทรศัพท์เครื่องไงปะนัน ว่ากูมาสร้างผู้ชายเสียสู จ้า โอ้เอาเชียวเอาเอากระดิ่ง
เอา กระดิ่ง
เอากระดิ่งออกมาก่อนใหญ่เอ้ยก่อนสิขายของอ่ะนะ เออเอามาเร็วๆ มา อีหยังอ่ะนะ
กระดิ่ง
เออเดี๋ยวกองเงินกัน
ใช่ล่ะ
จ้า ถามมาค่ะ อาบค่ะ โอ้
ข่อยเดี๋ยวบ่ได้อาบ
เอาแบ่งหาที่ไผ่ไผ่บัดเนี่ย
ข่อยบ่ได้อาบบ่ได้อาบค่ะ เออคนจิตใจสะอาดน้ำบ่อาบก็ได้ดอก
อุ้ยอย่าว่ามึงจิตใจสะอาดตอนนี้หามึงอีหยังเนี่ย
กระดิ่ง
กะลิงอยู่ใส่
นี่เนี่ย
โอ้ยอย่าว่ากะลิงถอนไปตาข้าเจ้าเออหลวงพ่อกินเขายังมือเศร้าเลยอีหามึง
มันมาหอดสวย
มาวัดสวยไปหลังจังหวัดป้านี่บอก
เออ
เออกะลิงกับกะลิง
ลองเบิ่งที่หลัง
ไหน อย่ามาเหลียวบังตากูเลยถอน เอาก็ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ
เออนั่น
คือบอ
คือ
เออคือแล้วก็เปิดเพลงเปิดเพลงสตริงได้ใหญ่เด้อเพลงวัยรุ่นเขามากันนะมึงเห็นบ่
ได้ค่ะ เอ้ยอย่าสอกกูสิลงกูสิกดผิด
เออ
เอา ปาดมวนไหลจนไห้เบิ่งทีละซึ่งไหล <laughs> มวนไปทั้ง
อีผียำซีดมึงไง
สู้กูเห็นหยัง
มึงเปิดหาที่แตกเตะกูไม่ได้ซัว
เห็นหยังสนะ
กูตีนถีบไปแล้ว
กูก็เปิดพิษต้องบอกกูรู้ปะนะเนาะ
กูบอกว่าให้เปิดเพลง พรี ไอ พี
โอ้ย พี่ไอพี่แม่มึงเสียมอะไรตายแล้วนะ
เพลงหยังสัน
อี ดี เอ็ม อีปึก
วะ มันอยู่ไกลกันกับสูตรหักเอาเปิด
เออ โอ้ป้าดผมว้า
สี สีลีก้อนแตกแล้วอีหามึงมีนมเดียว สิบ่คือโลกมาเล่นกันเต็ม
กูว่าอะไรจะพาตัดหมอนี่เชื่อนนะนะ
เอาละแย่ละ อ่ะคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าครับพบกับสินค้าชิ้นแรกค่ะ เอาเร็วๆสินค้าชิ้นแรกกันเร็ว ขนมปังกอเบตค่ะ
ขนมปังโกเบตอิ่มคุ้มเต็มคำขนมปังโกเบตค่ะ
เอา F ไหมคะ F ไหมคุณพี่ F เอาจกตั้งมาสิของฟรีไม่มีในโลกนะ
เออ
เออ จกตั้งมาเอามาเท่าไหร่ก็มีค่ะเอามา ฮะมีบาทเดียวก็เข้าไปหลังเวทีเสียตัวหนึ่งครั้งค่ะ มาแล้วมาแล้วมึงมาแล้ว มาแล้วขอบคุณค่ะอุ้ยเอาสินค้าต่อไปเลยคิวเร็วๆ โอ้ยมันเลี้ยวโคตรดอกเนื้อมาสูงกันเถอะเอาเครื่องดื่มคอมมาดอค่ะ
เครื่องดื่มคอมมานโดเริ่มต้นที่ทำทำอย่างตั้งใจค่ะ
เอาสินค้าต่อไปเลย เร็ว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  น้ำปลาร้าคุณแม่น้ำน้อยอุไรพรค่ะ
น้ำปลาร้าตาคุณแม่น้องได้ไรพรไส้หน่อยแซ่บหลาย
ไส้หลาย
เค็ม
ไส้หลายนัว
เออ
เป็นไส้เป็นนัวแต่อีหามึง
เออเออนั่นแหละ
เอามีใคร F ไหมคะ เอาไม่มีใคร F F ไหม ตัวเอง F ไหมอ่ะ เอ๊ะ อ่าสินค้าต่อไปเลยเร็ว เอาเร็ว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  คุณพี่คะ นี่คือ
อะไรคะน่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่น
ป๊าดเริ่มหนาวแล้ว
เริ่มหนาวมาแล้วนะครับคุณพี่ F ไหมคะ F ไหมมีใคร F ไหมใคร F ทิ้งนะคะ ไม่มีใคร F ค่ะเอาสินค้าต่อไปเลยเพื่อนสาว เร็วเร็ว คุณพี่คะ นี่คือ นี่คือ
อะไรคะ
เครื่องอบไอ้น้ำค่ะ
เครื่องอบไอ้น้ำยี่ห้ออะไรคะ
หวด
ยี่ห้อยังก่อ
หวด
โอ้ยเบาดีๆ
หวดนะยิบบอก นี่คือเครื่องอบไอ้น้ำนำจากข้าวสารฝรั่งเศสค่ะ
เขาใช้ยังไงคะ
มาค่ะเพื่อนสาว
ใครคะ
เธอนั่นแหละมีสองคนน่ะ
โอ้ย
เร็วๆค่ะเร็วๆนั่งลงค่ะ นั่งลงนะคะเป็นเราจะสาธิตวิธีการใช้นะคะคุณพี่คะแล้วก็สุบใส่หัวนะคะคุณพี่ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนะแป๊บ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว รอสักห้านาทีนะคะคุณพี่ขาให้เครื่องทำงานนะคะ เครื่องทำงานแล้วแล้วควันก็จะออกมานะคะคุณพี่
เอาเอาขึ้นมา
ว้ายว้ายว้าย
แม่มึงเอ้ยเครื่องตอน
นั่นกูบอกแล้วว่านั่งดีๆนะอีหางเอาเร็วๆเอาเอาต่อไปเร็ว
โอ้ยน้อง ขอซื้อได้ไหม
อะ ถอดซื้อได้ไหมถอด
ขอซื้อเหรอ
ขอซื้อยังไง
เอากล้าซื้อก็กล้าขายค่ะเอาเอาไปเลยค่ะ
เอาแล้วแล้วแล้วคิวเอาต่อไป
ต้องอีกสื่อไปเห็นยังวะ
คุณพี่คะคุณพี่ ผัดเผ็ดก็อร่อยค่ะ มีใครเอาไหมเอาไหมคะรับไหมรับไหมว้าย ไม่ยังไรคิวไม่ยัง ไฟไหม ไฟไหมฮะไม่ยังลงหน่อย
โอ้ยขายดีไรขายเบอร์ไหนอีฮะ
เหมือนไปสินค้าแล้วนะ
เออเออไปเอามาขายไหม
เว้ยไปเอามาใหม่อีหามึงนี่เร็ว เอาสวดๆค่ะ
ขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจจากแฟนๆ